แต่ฉันพูดเล่นอยากได้เท่าไหร่ก็ซื้อเลยฉันไม่ว่าเจ๋ง
เย้สุดยอด
เอ่อ
ว่า
คือบางครั้งคุณก็ไม่ต้องตามใจพวกเขาก็ได้รู้ไหมเป็นแม่ต้องมีดุบ้าง
ใช่ใช่ดุก็ดีเรื่องนั้นฉันทำได้แน่นอนฉันยังไม่ค่อยรู้เรื่องการเป็นแม่นะยังมึนนิดหน่อยอะสาวดาว
นายโอนนี่ เราไปที่นั่นได้ไหมนะคะนะคะนะคะ
เอ่มได้ชัวร์เออแต่ว่าก่อนอื่นเราไปเอิมโอ้ดูนั่น งานเต้นรำพื้นเมืองของฟรีโดเนียท่าทางน่าสนุกดีนะ ชีสฉันชอบจัง เด็กผู้หญิงเดินไปรับชีสจากเด็กผู้ชายอุ๊ยน่ารักจังเลย โถดูเด็กผู้ชายน่าสงสารนั่นสิคนที่ใส่บูทจิ๋ว ไม่มีใครเลือกเขา โอ้มาโก้หนูทำไมหนูไม่ไปหาเขาอะ
ไม่เอาอะ
ก็ได้ เดี๋ยวก่อนนะไม่ ไปกินชีสของเขาเลยนะแม่สาวน้อยเดี๋ยวนี้
อะไรนะ
ฉันเล่นบทดุไงแบบที่เธอบอก
ไม่หนูหนูหมายถึงให้ดุพวกเขาไม่ใช่หนู
โอ้ไม่เอาไปเถอะนะมันจะมีอะไรเสียหายเหรอ
ก็ได้
โอ้โห ว้าว
หวัดดีฉันมาโก้
หวัดดีมาร์โก้เออฉันชื่อนิโก้เธออยากกินชีสของฉันไหม Yes yes ชัยโยขอบคุณนะมาร์โก้ขอบคุณ
ฟังฉันเป็นแม่ที่เก่งไม่เบา พวกเธอเห็นไหมเด็กๆฉันทำเข้มใส่ โอ้พวกเขาไปไหนโอ้แอกเนสอีดิธ
สวัสดีค่ะ
ดูนั่นเขาของยูนิคอร์น หนูดีใจจนสมองจะระเบิดแล้ว
โอ้ยแอกเนสนั่นของปลอม
โอ้โหของจริงเชื่อสิเขานี้ได้มาจากป่าคุเกตโนนที่เดียวบนโลกใบนี้ที่ยังมียูนิคอร์นอาศัยอยู่ ทำหัวเราะกันเข้าไป <laughs> พวกเขาคิดว่าฉันเพี้ยน เชื่อฉันสิหนูน้อยฉันเคยเห็นมันหนหนึ่ง เต็มสองตาฉันเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเคยเห็นยูนิคอร์นตัวเป็นๆเหรอ มันหน้าตาเป็นไง แล้วจะมามาเลี้ยงไหม มันกลิ่นเหมือนขนมไหม แล้วมัน คอนโฟนมเปล่า
ขนมันฟูนุ่มๆเฮ้ยตอนนั้นนึกว่าฉันจะตายแล้ว
คุณว่าหนูจะหามันเจอหรือเปล่า
โอ้เขาว่าถ้าหญิงสาวที่จิตใจใสบริสุทธิ์เดินเข้าไปในป่าครุกเก็ตนั้นยูนิคอร์นก็จะออกมาและเป็นของเธอคนนั้น ตลอดกาล
ขอยืมหน่อย เด็กๆไม่ต้องกลัวฉันมาแล้ว พวกจะปลอดภัยนะ
ค่ะเราปลอดภัย คุณน่ะไหวปะ
ยูนิคอร์นมีจริงๆด้วยและหนูจะต้องหาให้เจอ
ขอโทษทีอารมณ์แม่ห่วงลูกเวอร์ไปนิดนึงฮะพอดีฉันได้ยินเสียงแกกรี๊ดและฉันขอโทษฉันสนุกกันต่อ
รอฉันอยู่นี่นะ
อย่าอ๊อบหยุดเดี๋ยวนี้นะเฮ้ยนายถีบฉันเหรอ เฮ้ยเฮ้ยนายจะทำอะไร นี่นายขโมยอมยิ้มอย่างนั้นเหรอ
ใช่
เล่นใหญ่เกินไปปากไอ้แค่อมยิ้มสองอัน
งานเข้าตำรวจมาทำไงดีทำไงดี
ฮ่าฮ่าขึ้นมารับรองได้มันระเบิดแน่
ตำรวจตามมาติดๆแล้ว กลัว ตำรวจ ว้าวตำรวจอีกแล้ว
อย่า